พี่ถ้าแบบว่าวันเกิดผู้หญิงอะไรเงี้ยพี่แบบซื้ออะไรให้ผู้หญิงเหรอส่วนใหญ่
สุนัขก็ไอ้พวกน้ำหอมน้ำหอมพวกนี้ซื้อหมดแล้วเออแต่จะอย่างหนึ่งที่เราไม่อยากจะซื้อคือน้ำหอม
ไม่อยากซื้อ
ไม่อยากซื้อแต่เราก็ซื้อให้นะ
เพราะ
เพราะว่าสมัยก่อนนะถ้าคนยุคเก้าสิบเขาจะพูดเลยว่าถ้าซื้อน้ำหอมให้แฟนอะมันจะเลิกกัน
จะเลิกกัน
ใช่ถ้าเวลาเอาน้ำหอมอ่ะ เอ่อให้อะเราต้องให้เงินเขาแบบห้าบาทบาทหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนมันเป็นมันเป็นแบบสโลแกนสมัยก่อนอ่ะเออ
อ๋ออืม
พี่จนถึงขนาดซื้อรถให้ละ
เว้ย
เอาจริงๆจริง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 แล้วก็แล้วก็ไอ้พวกที่ซื้ออะไรดีๆให้นี่คือแบบ
<laughs> ซื้อรถแล้วอ่ะ
เจ็บมากทำมาก
ปกติของสายเปย์ไหม
เราเราเราเคยแบบว่าอยากได้อะไรเป็นของขวัญอยากผู้ชาย
อยากได้อะไรเป็นของขวัญเหรอหนูไม่ค่อยอยากได้อะไรเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าถ้าถ้าถ้าคือให้จริงๆก็คงจะเป็นแบบ เออ คิดไม่ออกอ่ะแต่ถ้าพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราไปดูหน้างานอีกทีว่าเราอยากได้อะไรไปเออพาไปดูไปอะไรเงี้ยแต่ว่าที่คิดไว้อ่ะไม่ไม่มีแต่ตัวหนูอะหนูชอบตุ๊กตา
อืม ตุ๊กตา
แต่ว่ามันเต็มบ้านแล้วอะแม่ด่าแล้ว <laughs> หนูชอบตุ๊กตาถ้าแบบมีผู้ชายอุ้มตุ๊กตาตัวใหญ่มาเซอร์ไพรส์แค่นี้หนูก็ดีใจแล้วอะ
อืมอืมอืม